สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-POP นะครับ และในคลิปนี้เองนะครับเราก็จะมาพูดถึงวง (G)I-DLE นั่นเองนะครับ ในตอนนี้นะเนี่ย (G)I-DLE เธอสร้างเรื่องราวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับกับการ comeback ในเพลง Tomboy ที่ในตอนแรกนะครับเรานั้นได้มีการทำคลิป ชวนทุกคนมาพูดคุยกันมาเมาส์มอยกัน ว่าทุกคนได้คิดว่าเพลง Tomboy ของ (G)I-DLE นั้นเนี่ยจะสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้หรือเปล่านะครับ ในตอนนี้เองหลังจากที่เราทำคลิปไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น (G)I-DLE เธอก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาเลย โดยเพลง Tomboy นะครับสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ในตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าการ comeback ครั้งนี้ของ (G)I-DLE นั้นเนี่ยปังมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของยอดขายรวมไปถึงในด้านของยอดชาร์ตดิจิตอลนะครับและที่สำคัญเนี่ยชาร์ตดิจิตอลในการ comeback ครั้งนี้นั้นปังมากๆเลย เพลง Tomboy ของ (G)I-DLE นะครับในตอนนี้อยู่ในอันดับ 1 ทุกชาร์ตเพลงของประเทศเกาหลี และยังสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้เป็นครั้งแรกสำหรับเพลง Tomboy และในตอนนี้เองก็คว้า Perfect All Kill มาได้ถึง 3 ครั้งแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับวันนี้ไม่รู้ว่า (G)I-DLE กับ Tomboy นั้นเป็นอะไรขนาดไหนนะครับ เพราะว่าวันนี้นั้นเนี่ยคว้าทุกอย่างเกี่ยวกับเลข 3 มาได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Perfect All Kill ครั้งที่ 3 นะครับ All Kill Real Time เนี่ยครั้งที่ 30 แล้ว แล้วก็ยังมี Certificate All Kill เนี่ยครั้งที่ 3 อีกด้วย นอกจาก Certificate All Kill Perfect All Kill Real Time All Kill ที่มีเลข 3 เกี่ยวข้องแล้วนะครับ และในวันนี้เนี่ย (G)I-DLE นะครับก็ยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 กับเพลง Tomboy ในรายการ M Countdown มาได้อีกด้วย ปังทั้งชาร์ตดิจิตอลแล้วก็ปังทั้งถ้วยรางวัลในรายการเพลงเลยนะครับวันนี้ในวันนี้นะครับคะแนนของเพลง Tomboy นั้นเนี่ยดิจิตอลก็ได้ไปทั้งหมดถึง 4,500 คะแนน คะแนนอัลบั้มนะครับก็ได้ไปทั้งหมด 454 คะแนน Pre-vote เนี่ยได้ไปทั้งหมด 231 คะแนน คะแนนจาก SNS นะครับก็ได้ไปทั้งหมด 1,500 คะแนน คะแนนออกอากาศสดๆเนี่ยก็ได้ไป 1,000 คะแนนนะครับ และก็ยังมีคะแนน live vote ที่ไม่เปิดเผยออกอากาศนะครับยังได้ไปทั้งหมดเนี่ย 574 คะแนน ดังนั้นคะแนนรวมทั้งหมดของ (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นก็สามารถทำไปได้สูงถึง 8,259 คะแนนนะครับ ส่งผลให้ (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นสามารถคว้ารางวัลจากรายการเพลง M Countdown มาได้เป็นถ้วยที่ 3 แล้ว สาวๆ (G)I-DLE ทั้ง 5 คนนั้นในตอนนี้ดีใจกันมากๆเลยนะครับ ทั้งรับถ้วยรางวัล ทั้งได้ Perfect All Kill ถึง 3 ครั้ง หลังจากที่เหล่า Neverland รวมถึงตัวเราเองเนี่ยลุ้นกันจนเยี่ยวเหนียวเลยนะครับ ว่าเมื่อไหร่นั้น (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นจะสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ เพราะว่าการ comeback ในครั้งนี้พวกเธอนั้นชนกับเบอร์ใหญ่แบบจังๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแทยอนกับเพลง INVU J Park featuring กับ IU นะครับเพลงนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากๆเลยในตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเพลง ที่สลับกันขึ้นลงระหว่างอันดับ 1 กับอันดับ 2 กับเพลง Tomboy นี้แบบอยู่เรื่อยๆเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี Red Velvet นะครับที่ปล่อยเพลง Feel My Rhythm เนี่ยมาสมทบชาร์ตในตอนนี้แล้วก็กำลังไต่ชาร์ตขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สูงมากๆเรียกได้ว่าขยับขึ้นมาต่อท้ายกันระหว่าง (G)I-DLE และก็ Jay Park กับ IU เลย แต่ว่า (G)I-DLE นั้นนะครับเธอเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้มากๆแถมยังฮึดสู้ขึ้นมาในเมื่อ (G)I-DLE กับ TOMBOY นั้นสู้มากๆแล้ว แต่ว่าชาร์ตเพลงนั้นสู้กลับมา พวกเธอนั้นก็ยังสู้ต่อไปนะครับและเหล่า Neverland ทุกคนเนี่ยก็ไม่เคยทิ้งไปไหนเลยคอยหนุนท้ายอยู่ตลอดเวลาคอยสมทบท้ายอยู่ตลอดเวลา และในตอนนี้นะครับความปรารถนาทุกอย่างของทาง (G)I-DLE แล้วก็ Neverland นั้นเป็นจริงกันแล้ว สามารถคว้า Perfect All Kill มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่า (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นจะสามารถคว้า Perfect All Kill ไปได้ทั้งหมดกี่ครั้ง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับในตอนนี้ (G)I-DLE นั้นพวกเธอสามารถพูดได้อย่างเต็มปากแล้ว ว่าพวกเธอนั้นไม่มีวันตายจริงๆนะครับไม่ว่าแอนตี้นั้นจะว่าอะไรให้พวกเธอกันขนาดไหน แต่การคว้า Perfect All Kill กับเพลง Tomboy มาในครั้งนี้นั้นก็เป็นการตอกย้ำแล้วก็เป็นการการันตีแล้วว่าการกลับมาของนี้พวกเธอนั้นเนี่ยไม่จืดไม่จางไม่หายแน่นอนนะครับแถมความปังนั้นเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม การได้รับความรักความเอ็นดูจากแม่เก่านั้นเนี่ยก็ได้รับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วย และ Perfect All Kill นั้นเนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะคว้ามากันได้ง่ายๆนะครับสำหรับในปีนี้เนี่ย (G)I-DLE ถือได้ว่าเป็นวงไอดอลวงแรกเนี่ยนะครับที่สามารถทำ Perfect All Kill มาได้และก็ทำได้ถึง 3 ครั้งแล้วในวันนี้ หลังจากวันนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่า (G)I-DLE กับเพลง Tomboy นั้นจะสามารถคว้า Perfect All Kill เพิ่มได้ไปอีกเท่าไหร่ และจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงไหนไปได้อีกบ้างนะครับเหล่า Neverland ทุกคนก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความดีใจให้กับ (G)I-DLE กันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครอยากพูดอะไรถึง (G)I-DLE ใครอยากแสดงความยินดีอะไรกับการคว้า Perfect All Kill ครั้งนี้ของ (G)I-DLE ก็พิมพ์กันมาได้เลย รวมไปถึงมาร่วมเฉลิมฉลองกันกับ G-IDLE แล้วก็เลข 3 ในตำนานวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรางวัลถ้วยที่ 3 ของ Tomboy Perfect All Kill ครั้งที่ 3 ของ G-IDLE นะครับ แล้วก็ Real Time All Kill ครั้งที่ 30 และก็ Certificate All Kill ครั้งที่ 3 นะครับ ทางอมก K-pop ของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับ (G)I-DLE ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ดีใจมากๆเลยที่สามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ในตอนนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ใครมีความคิดเห็นยังไงหรืออยากพูดอะไรเกี่ยวกับ (G)I-DLE ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องอมก k-pop ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ เรื่องราวต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ (G)I-DLE มาเล่าให้ทุกคนฟังก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ